สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับ engagement มาคุยกันนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงต้นปีนี้ฮะที่ผ่านมานะครับได้รับเรื่องของ engagement survey มีความคิดเห็นมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาอยู่พอสมควรนะครับสำหรับองค์กรระดับกลางๆ แล้วก็ในระดับเล็กลงไปนิดนึงนะครับ คือในเรื่อง engagement เนี่ยถ้าเรามองไปในภาพขององค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งมีระบบ เอช อาร์ มี เอช อาร์ ที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยความเข้าใจของ engagement หรือความผูกพันของพนักงานกับตัว Manager หรือผู้บริหารขององค์กรเนี่ย ส่วนใหญ่จะเริ่มเห็นภาพเดียวกันแล้วว่า ถ้าอยากให้พนักงาน engage นะครับ มีความผูกพันกับองค์กร สิ่งที่เราต้องทำก็คือทุกคนในองค์กรจะต้องร่วมมือกัน ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่องค์กรในหลายหลายแห่งนะครับ ที่ยังอาจจะ เอช อาร์ เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นาน ผู้บริหาร หัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งผู้จัดการอาจจะยังไม่เห็นภาพรวมของ เอช อาร์ มากนักเนี่ย ก็มักจะมีประเด็นเสมอเวลาที่ฝ่ายบุคคลหรือผู้บริหารมีดำริที่จะทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Engagement Survey ขึ้นมา คือกลุ่มคนเหล่านี้เขาก็เข้าใจนะครับว่าเรื่อง Engagement Survey กับการทำการสำรวจเนี่ยแม่งานก็น่าจะเป็นฝ่ายบุคคลนี่แหละ เพราะฉะนั้นพอฝ่ายบุคคลทำการสำรวจเสร็จมีที่ปรึกษามาสรุปตัวเลขให้ฟังเรียบร้อยเนี่ยนะฮะผลออกมามันมีจุดที่ต้องพัฒนาต้องปรับปรุง เพื่อทำให้พนักงานมีความผูกพันกับองค์กรมากขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นนะครับผู้จัดการกลับไม่ค่อยยอมรับนะฮะว่าเนี่ยคือหน้าที่ของเขา ก็ยังพยายามโยนกลับมาให้กับ เอช อาร์ ว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยฝ่ายบุคคลนี่แหละจะต้องเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น พวกผมมันไม่เกี่ยว คุณทำหน้าที่เกี่ยวกับคน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องบริหารจัดการเรื่องนี้ ท่านฟังเชื่อไหมยังมีไอเดียมีความคิดแบบเนี้ยยังอยู่นะครับ ยังมีอยู่กับหลายองค์กรด้วยนะฮะ เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเออเราอยู่ในแวดวง เอช อาร์ เราได้ยินหลายๆองค์กร โอ้โห ก้าวหน้า มีระบบระเบียบต่างๆ เยอะแยะไปหมด แต่นั่นเป็นแค่เพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับ เพราะองค์กรขนาดใหญ่ที่มีระบบแข็งแรงเนี่ย ผมว่ามีแต่ก็อาจจะไม่ได้เยอะ เรายังมีองค์กรขนาดกลางขนาดเล็กอีกเยอะทีเดียวที่ยังขาดความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ เอช อาร์ นะครับ ดังนั้นเวลาเข้าไปสัมผัสกับองค์กรเหล่านี้ แล้วก็ที่สำคัญปีนี้มีองค์กรเหล่านี้ที่หันมาให้ความสำคัญกับงาน เอช อาร์ มากขึ้น ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของพนักงาน กับความสุขของพนักงาน กับ work life ของพนักงานมากขึ้น ดังนั้นเวลาเขาจะทำระบบพวกนี้ให้มันแข็งแรงขึ้นเนี่ย แน่นอนเขาก็ต้องเซอร์เวย์กันก่อนละว่าณวันเนี้ยพนักงานของเขารู้สึกกันยังไงใช่ไหมฮะ พอเซอร์เวย์เสร็จอ่ะ อันนี้แน่นอนเป็นฝ่าย เอช อาร์ ทำหน้าที่นั้นไป ใครอยากพูดอะไรก็พูด ใครมีความเห็นยังไงก็ว่ากันมาตามผลเซอร์เวย์ตามข้อเท็จจริงกันไป แต่พอหลังจากวิเคราะห์เสร็จแล้ว ถ้าสมมติว่ามันมีประเด็นที่จะต้องพัฒนา คำถามคือประเด็นเหล่านั้นอ่ะมันเป็นหน้าที่ใครกันแน่ ที่จะทำให้คะแนน engagement score เนี่ยมันสูงขึ้นกว่าเดิม ลองนึกดูสิครับ ปกติปัจจัยที่จะทำให้พนักงานผูกพันเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเรามองตามทฤษฎีต่างๆมันหนีไม่พ้น ห้าหก เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว leadership เอง พนักงานรู้สึกยังไงกับตัว leader กับการนำพาองค์กรนะครับ อันที่สองคือเรื่องของตัวผู้บังคับบัญชาของเขาอะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกับการบริหารจัดการกับวิธีการทำงาน กับวิธีการดูแลลูกน้องของผู้บังคับบัญชาแต่ละคน นะอาจจะเป็นอันที่สามก็จะมีเรื่องบรรยากาศในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงนะครับ เรื่องของระบบ เอช อาร์ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างเงินเดือน สวัสดิการ การดูแลคนขององค์กรเป็นอย่างไร เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะวนเวียนอยู่กับไม่กี่ปัจจัยตรงนี้ฮะ ถ้าสมมติว่าผลการสำรวจออกมากลายเป็นว่าผู้จัดการนี่แหละคือประเด็นที่ทำให้ engagement score มันตก คำถามคือแล้ว เอช อาร์ จะไปแก้ตรงไหน ถูกไหมฮะ คือถ้าเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้พนักงานลาออกไม่มีความสุขในการทำงาน แล้วก็เกิด turnover สูงเนี่ย แล้วสาเหตุคือผู้จัดการ คำถามคือแล้วผู้จัดการเหล่านั้นจะบอกว่าเนี่ยคือหน้าที่ของ เอช อาร์ ที่ต้องพัฒนาใช่ไหม อาจจะส่วนหนึ่งใช่นะครับ เอช อาร์ จะต้องหาโปรแกรมในการพัฒนา leadership พัฒนาผู้จัดการให้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาหรือการดูแลคนให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วคนที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนที่ต้องช่วยเพื่อทำให้ engagement score มันสูงขึ้น ก็คือ line manager ทุกระดับทุกคนที่จะต้องเดินไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้บรรยากาศทุกอย่างมันดีขึ้น คือไม่ใช่ เอ อาร์ ก็โยนมา เอช อาร์ คุณทำให้ลูกน้องผมลาออกใช่ไหม ทั้งๆที่สาเหตุคือตัวเขาเอง สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกฟังก์ชันในองค์กร ดังนั้นเวลาที่เราได้คะแนนผลการสำรวจ engagement ออกมาแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนอย่างจริงจังเพื่อทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับ ทุกระดับทุกคนในองค์กรจะต้องร่วมมือกันจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ซี อี โอ กับผู้บริหารระดับสูงขององค์กร ก็ต้องสนับสนุนเรื่องราวเหล่านี้ด้วย ว่าถ้าถึงเวลาจะเปลี่ยนเขาจะต้องเป็นคนเคาะให้ได้ครับ คือส่วนใหญ่ใน เอช อาร์ กับ Line Manager มักจะคอนฟลิกต์กันเสมอเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ Line Manager ก็บอกว่าพองานผมก็เยอะพอแล้วยังจะให้ผมมาปรับปรุงมาดูแลคนทำไม ทั้งๆที่โดยตรรกะจริงๆแล้วคนที่ดูแลคนของตัวเองคือ Manager นะครับ ไม่ใช่ เอช อาร์ นะ เอช อาร์ ส่วนใหญ่จะดูในแง่ของนโยบายเพื่อให้เดินไปในทิศทางเดียวกันให้ได้ ให้คำปรึกษาเวลาใครติดประเด็นอะไร แต่ลูกน้องใครก็คือลูกน้องคนนั้นนะครับ เขาคงต้องดูแลกันไปตามหลักตามวิธีการที่ เอช อาร์ จะคอย facilitate ให้ อันนี้คือภาพที่มันควรจะเกิดขึ้น คือไม่ใช่ถึงเวลา เอ อาร์ อะไรอ่ะ เอช อาร์ ลูกน้องผมทำดีครับ ช่วยชมหน่อย ลูกน้องผมทำไม่ดีครับ ช่วยด่าหน่อย บางคนหนักไปกว่านั้นนะช่วยไล่ออกหน่อยนะฮะ หรือว่าช่วยพัฒนาลูกน้องผมหน่อยสิ คือทั้งๆที่เจ้าตัวไม่ คือถ้าเป็น manager แล้วไม่รู้ว่าลูกน้องควรจะพัฒนาอะไรหรือให้คุณให้โทษอะไรเนี่ย ผมว่าคนนั้นก็ไม่ใช่ manager ที่ดีเหมือนกัน ดังนั้นมันคงต้องแยกแยะให้ถูกว่าถึงเวลาถ้าเราจะ ทำให้ engagement score สูงขึ้นนะผู้บริหารระดับสูง ซี อี โอ จะต้องเคาะให้ได้นะครับว่าหน้าที่ใครบ้างต้องทำอะไรบ้าง Line Manager มีบทบาทยังไงที่จะทำให้ engagement score สูงขึ้น เอช อาร์ ทำบทบาทอะไรมามาเจอกันตรงไหนนะผู้บริหารระดับสูงต้องฟันธงให้ได้ไม่งั้นแล้ว conflict มันจะไหลลงมาข้างล่างนะครับแล้วผลก็คือมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย สักพักหนึ่งมันก็จะเงียบหายไปเหมือนเดิมนะครับดังนั้นผู้บริหารระดับสูงตั้งหลักไว้ก่อนถัดลงมาคือผู้บริหารระดับกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหัวหน้างานกลุ่มนี้จะต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เพราะว่าคนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่ ดูแลลูกน้องค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว นะใต้เขาคือพนักงานเกือบหลายๆระดับเลยนะครับดังนั้นถ้าพนักงานเกิดความรู้สึกไม่ happy กับการทำงานกับบรรยากาศในการทำงานของตัวเองเนี่ยสาเหตุหลักส่วนใหญ่จะมาจากคนกลุ่มนี้มากกว่าคือผู้บริหารระดับกลางกับหัวหน้างาน ดังนั้นเราจะทำยังไงอันนี้ เอช อาร์ จะต้องเข้ามาช่วยในเรื่องของการกำหนดนโยบายการกำหนดในเชิงของ managerial competency ว่าของเราเนี่ยมันต้องมีในเชิงของการบริหารจัดการเน้นเรื่องอะไรการพัฒนา people skill ต่างๆ coaching feedback การพูดคุย communication พวกนี้ เอช อาร์ จะตั้งหลักก่อนร่วมกับผู้บริหารระดับสูงหลังจากนั้นเราก็มาค้นหาแกปกันนะฮะเหมือนกับหลักการพัฒนาคนแบบ competency based นี่แหละว่าแต่ละคนมีช่องว่างที่ต้องพัฒนาช่องว่างที่ต้องอุด อะไรบ้างแล้วก็วางแผนพัฒนา manager กันไปเป็นกลุ่มๆก็ได้กลุ่มนี้ต้องพัฒนาเยอะหน่อยกลุ่มนี้เก่งแล้วพัฒนาน้อยหน่อยเสริมจุดที่สำคัญเข้าไปอันนี้ เอช อาร์ จะเข้ามาช่วยได้เยอะเพื่อทำให้ skill set เรื่องของ people skill เรื่องของ soft skill ของ manager เนี่ยดีขึ้นซึ่งถ้าเราทำตรงนี้อย่างสม่ำเสมอแล้ว manager ให้ความร่วมมือด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นคือความรู้สึกพนักงานมันจะเปลี่ยนจริงๆ engagement score ในมุมของ leadership ในมุมของ supervisory เหล่านี้คะแนนมันจะดีขึ้นจริงๆนะฮะเพียงแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลาพอสมควรเท่าที่ผมเคยสัมผัสกันจริงจังวางให้กับลูกค้าจริงๆเนี่ยประมาณเกือบสองปีที่จะทำให้พวกนี้มันเปลี่ยนเพราะอย่าลืมนะฮะพวก soft skill ทักษะเหล่านี้มันคือ skill ถูกไหมฮะดังนั้นมันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีการทำงานของกลุ่มผู้จัดการพอสมควรทีเดียวอันนี้คือกลุ่มที่สองที่จะต้องเข้ามาร่วมมือด้วยนะโดยการเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละ อันที่สามที่ขาดไม่ได้แน่นอนฮะคือฝ่ายบุคคลนั่นแหละครับ ฝ่ายนี้จะต้องเป็นเสมือนหนึ่งแม่งานแต่ก็ต้องเข้าไปขอความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผู้ระดับสูงระดับกลางหรือแม้กระทั่งตัวพนักงานเองว่าตอนนี้เราจะกำลังจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นฝ่ายบุคคลในยุคนี้ไม่ใช่แค่แบบเป็นตำรวจคอยจับผิดนะฮะเขาจะต้องเป็น facilitator ครับเป็นเหมือนผู้ประสานรอบทิศจริงๆเพื่อทำให้โครงการบางอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อทำให้สิ่งต่างๆที่มันเป็นบรรยากาศในการทำงานที่ดีมันเกิดขึ้นจริงให้ได้ ดังนั้น สาม ส่วนนี้ ถ้าเราจับมือกันจริงๆ engagement score จะสูงขึ้น ไม่ควรที่จะชี้กันไปชี้กันมานะครับว่าเนี่ยสกอร์ตรงเนี้ยคุณผิด สกอร์ตรงเนี้ยพวกคนนู้นน่ะผิด อันนั้นผู้บริหารระดับสูงก็ไม่เปลี่ยน คือถ้าเมื่อไหร่เรายังมีบรรยากาศแบบนี้ในองค์กรเนี่ยรับรองได้เลยว่าสำรวจ engagement ไปก็เท่านั้นนะฮะ เพราะว่าต่างคนต่างก็จะโบยให้คนอื่นแก้ โดยที่ตัวเองไม่อยากแก้อะไร แต่อย่าลืมครับ engagement score จะสูงขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อทุกคนทุกระดับช่วยกันจริงๆ ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ